สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม JomYoot อีกแล้วก็วันนี้ผมก็มาอยู่ตรงที่พักเก่าผมกับวรวิทย์เลยนะครับก็วันนี้ผมมาคนเดียว ก็สภาพไม้ไผ่อะไรพวกนี้ก็เริ่มแห้งกันแล้วนะครับเริ่มเหลืองกันแล้ว ก็โดยในคืนนี้เนี่ยผมจะมานอนที่นี่คนเดียวหนึ่งคืนนะครับ ตอนนี้ก็ยังสว่างจ้าเลยนี่ประมาณบ่ายสามนะครับก็มีพวกแมลงจักจั่นหน้าร้อนร้องด้วยนะครับ ชิช้าชิช้าแบบนี้เลยก็โอเคเดี๋ยวผมจะเอาสัมภาระวางไว้บนนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว วันนี้ผมก็เอาเปลมาด้วยเดี๋ยวผมจะแขวนเปลนอนเอานะครับ เพราะว่านอนคนเดียวต้องนอนที่สูงกว่าที่เดิมนะครับ เพราะตรงที่นี้เนี่ยพวกผมเคยนอนละทุกคนอาจจะเห็นแล้วนะครับว่าผมกับวรวิทย์นอนกันยังไง ส่วนวันนี้เนี่ยผมก็เอาเปลมาจะแขวนเปลบนต้นไม้นี่เลย แต่จะแขวนยังไงด้านไหนก็เดี๋ยวคอยดูกันนะครับว่าจะแขวนกันยังไงดี ลองพิสูจน์ ที่พักก่อนนะครับว่ายังแข็งแรงเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าไม่แข็งแรงเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปตัดไม้ไผ่มาเสริมข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้ใส่รองเท้าขึ้นมันลื่นมาก โอ้โห เริ่มโยกนะครับ ไม้ไผ่เริ่มแห้งเริ่มโยกแล้วเดี๋ยวผมต้องไปตัด ไม้พงไม้ไผ่มาลองข้างล่างด้วยนะครับเป็นเสา ก็เดี๋ยวผมไปตัดไม้ไผ่ก่อนนะครับมาเสริมเอ่อเสาข้างล่างหนึ่งตัวเพราะว่ากลัวมันจะหักนะครับ เพราะว่าสร้างมาหลายวันละ โอเคครับตอนนี้เปลผมก็มัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมจะมัด เอตัวนี้นะครับต้นนี้มายังต้นนี้นะครับแต่ว่าถ้ามัดแบบนี้เปลผมจะเลื่อมไปฝั่งนู้นเยอะเกินนะครับผมก็เลยกลัวตกนะครับข้างล่างนี้ มันลึกมากผมก็เลยต้องย้ายมามัดตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ มัดกับต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้เลยเพื่อความแข็งแรงนะครับตอนนี้เปลผมก็นี่เลย อยู่บนที่พักเรียบร้อยนะครับ สุดยอด ก็บรรยากาศรอบๆตอนนี้ก็ลมแรงเหมือนเช่นเคย เหมือนรอบที่แล้วที่ผมมากับวรวิทย์นะครับ ก็ลมก็ยังแรงอยู่ทุกวันนี้เลย กลางวันอากาศร้อนมากครับพวกใบพงใบไผ่ยังเขียวสดอยู่เพราะบนนี้เนี่ยความสูงน่าจะอยู่ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย นะครับบนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างพวกพืชผล พันไม้อะไรต่างๆก็ยังเขียวๆนะครับแต่ถ้าเป็นพื้นราบเนี่ยตอนนี้เนี่ยโห กำลังโดนไฟไหม้อย่างรับคาบเลย แรงจัดนะครับเช่นพวกป่าเต็งรังอะไรพวกนั้น พระอาทิตย์ก็ยังอยู่นู่นนี่นะครับสูงอยู่นู่นเลย โอ้ยก็ผมจะลองนอนบนเปลก่อนนะครับว่าแข็งแรงชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับ ก็ลองนอนดูแล้วน่าจะแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมนอนพักสักแป๊บหนึ่งก่อนให้หายเหนื่อยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดิน ป่าไผ่แห่งนี้เล่นๆนะครับก็เดินไม่ไกลมากก็สำรวจรอบๆแถวนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเช่นพวกพืชพันธุ์ไม้อะไรต่างๆ <coughs> แต่หลักๆก็ มือมีพวกไม้ไผ่นี่แหละครับหลักๆพืชหลักๆเลย ไม้ไผ่นี่มันเป็นเขาๆนะครับ ก็เดี๋ยวพักผ่อนแป๊บนึงกินนงกินน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจป่าไผ่แห่งนี้กันนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาจากที่พักเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจป่าไปยังข้างล่างนั้นกัน ก็ข้างล่างนั้นชันมากนะครับ เราก็จะเดินเลาะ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  เป็นแนวขวางนี่ไปนู่นนะครับ เพราะว่าถ้าเดินลงข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผมขี้เกียจขึ้นมานะครับ มันชันมาก ไปไปดูซิว่า รอยไก่ปงไก่ป่านี่มีเยอะหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ผมมาจากข้างบนข้างๆเขานู่นมา รอยไก่ป่าเยอะแยะเลย แต่ว่าเราจะไปข้างล่างกันนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่า เราจะเจอพวกรอยหมูปงหมูป่าอะไรหรือเปล่านะครับ ภูเขาลูกนี้กับลูกฝั่งนู้นนะครับ ไม่โดนไฟไหม้มาหลายปีแล้ว ลองสังเกตพื้นแถวนี้นะครับ นี่เลยมีทั้งใบไม้ใบไผ่ กับไผ่อะไรแถวนั้นเต็มเลย ก็ไม่ไหม้มาหลายปีละก็เลยมีพวกพืชพันธุ์ ต้นไม้เล็กๆนานาชนิดนะครับ นี่เลยต้นเล็กๆก็ยังเขียวอยู่นะครับ ไม่โดนไฟไหม้ก็จะเติบโตไปเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ เช่นพวกนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็พืชที่มันอยู่ในนี้ส่วนมากก็จะเป็นพวกตระกูลเฟิร์นนะครับ นี่ นี่เขาเรียกว่ามันจะอุ้งตีนหมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ แต่เป็นตระกูลพวกเฟิร์นพวกอะไรพวกนั้น ก็นี่ด้วย ตระกูลเฟิร์นทั้งนั้นนะครับ พวกนี้เลย ก็มีหญ้าคาบางต้นแค่นั้นเอง หลักๆเนี่ยไม้ไม้แถวนี้ก็เป็นไม้ไผ่อย่างเดียวนะครับ ไปยันในห้วยนู่นเลย โอ้โหเขียวชอุ่มในนี้มันร่มรื่นมากนะครับ บวกกับเสียงลม ก็เสียงจักจั่นร้องณตอนนี้ด้วย เราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ โอ้นี่ก็เป็น จอมปลวกนะครับ นี่จอมปลวกนี่มันจะสร้างดินเป็นกองพูนขึ้นมาแบบนี้เลย ซึ่งมันใช้น้ำลายของมันในการสร้างนะครับบวกกับดิน ซึ่งแข็งมากนะครับแบบนี้ ดินพวกนี้เนี่ยมันจะมีปลวกอยู่ข้างใน แต่มันแข็งโป๊กเลย ไม่สามารถแกะได้นะครับแข็งสุดๆมันจะมีปลวกตัวขาวๆอยู่ข้างในนะครับโอ้โหขนาดผม ใช้แรงกดบีบอัดเต็มที่แล้วมันยังไม่ออกมาเลยนะครับแข็งโป๊ก ก็ให้ทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือจอมปลวกนะครับนี่ ก็นี่เป็นพวกมอสด้วยแล้วถ้าหน้าฝนเนี่ยมันจะเขียวกว่านี้นะครับแต่ว่าพอดี ช่วงนี้หน้าแล้งก็เลยเขียวได้แค่นี้นะครับ อุดมสมบูรณ์มาก แถวนี้เนี่ยถ้าเวลาหน้าฝนเนี่ยหมอกจะลงจัดมากเลยนะครับ โอ้จากนี้ไปนู่นก็ เริ่มจะรกๆนะครับ เอาเป็นว่าเราเดินมาถึงแค่ตรงนี้ก็พอ ฝั่งนู้นนี่จะมีพวกต้นไม้ใหญ่ เยอะกว่าฝั่งที่เมื่อกี้ผมเดินมานะครับทางด้านหลังผมนี่เลย นี่ครับต้นไม้ใหญ่ สลับซับซ้อนนี่ไปนู่นเลย โอ้มาถึงตรงนี้ก็เริ่มรกนะครับ ก็ยังเดินได้อยู่แต่ว่า เป็นว่ามาถึงแค่นี้พอนะครับ ที่พักผมก็อยู่นู่น มองไม่เห็นเลยนะครับ อยู่อีกฟากนึงนู่นเลย เดินมาไกลพอสมควร ก็ฝั่งนู้นก็เป็นพวกต้นไม้ใหญ่ซะส่วนมากนะครับสลับกับไม้ไผ่ ส่วนมากก็ไม้ไม้ต้นไม้ใหญ่ไปข้างบนนู้นแล้วนั่นเลย กับไม้ไผ่ลม พัดมุงไม้ไผ่นี่ปลิวไปปลิวมานะครับยอด นี่ไม้ไผ่ลำตรงๆทั้งนั้น อุ้ย ผมรู้สึกว่าผมจะเห็นอะไรสักอย่างนะครับ โอ้ยนี่เลย ว้าววันนี้เจอของดี โอ้ นี่ไข่ไก่ป่านี่สองฟอง เล็กๆนะครับเนี่ยนี่เล็กนิดเดียวเอง บาดโธ่ มีแค่สองฟองนะครับน่าจะยังไข่ไม่หมดนะครับแม่ไก่ป่าตัวนี้ เพิ่งจะไข่ได้แค่สองฟอง โห มันยังไข่ไม่ครบแน่เลยมันก็ยังมามันก็เลยยังไม่มากกนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าแล้งที่ไก่ป่ากำลัง กกไข่แล้วก็ฟักเป็นตัวแล้วนะครับบางบางตัวนี่ฟักเป็นตัวเลย แต่เออรังนี้เนี่ยน่าจะเพิ่งไข่ ได้แค่วันสองวันนะครับวันละฟองนะครับเนี่ย โอ้ฟองเล็กๆเดี๋ยวผมจะวัดให้ดู นี่นิ้วโป้งผมประมาณนี้นะครับ นี่เลย เนี่ย ใหญ่ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมนิดเดียวเอง โอ้โห มันจะมีแค่สองฟองนะครับ ถ้ามีหลายๆฟองแล้วก็ถ้าแม่ไก่กกแล้วเนี่ยบริเวณรอบๆแถวนี้นะครับมันจะเป็น แอ่งเลยคล้ายๆพวกแอ่งกระทะอะไรพวกนั้นนะครับพอแม่ไก่ทับลงไปเนี่ยมันจะ ให้ความร้อนกับพวกไข่ไก่ มันก็เลยจะได้ ออกเป็นตัวได้นะครับมันต้องใช้อุณหภูมิประมาณสามสิบเจ็ดองศาอะไรพวกนั้น ก็เดี๋ยวเราก็จะปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่า เป็นของไก่ป่าน่าจะยังไข่ไม่ครบแน่เลย ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ฟองนะครับไข่ไก่ป่า ก็แล้วแต่แต่ละตัวด้วยนะครับ โอ้วันนี้มาเจอรอยเขี่ยอยู่ข้างบนแต่แถวนี้รอยเขี่ยเต็มเหมือนกัน แล้วก็เจอรังไก่ป่า นิดเดียว นั่นนะครับเราก็จะไว้ตรงนั้นเลยนี่ มองมันไม่ดีไม่เห็นนะครับเนี่ย มันฝังไว้อยู่ตรงใบไผ่พวกนั้น ก็แม่ไก่นี่น่าจะอยู่บริเวณแถวๆนี้ถ้าผมส่งเสียงดังเนี่ยมันคงได้ได้ยินแล้วก็รู้ตัวแล้วนะครับว่า มีคนมาหรือว่าอันตรายเข้ามานะครับ ไปเดี๋ยวเรากลับที่พักกันดีกว่านะครับไข่ไก่ก็ไว้ตรงนั้นแหละเพราะว่า เออให้เดี๋ยวมันให้มัน กกตามธรรมชาติของมันแล้วกัน เพราะว่าไก่ป่าเนี่ยเราเอาไปเลี้ยงที่บ้านเนี่ยมันไม่ค่อยรอดนะครับส่วนมากจะตายกันหมด เรากลับกันดีกว่า ทำอาหารกินกันดีกว่านะครับ โอเคถึงที่พักเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ ก่อไฟแล้วเราจะมาทำอาหารกินกันในวันนี้นะครับ อาหารอันโอชาของผมก็คือ มันมีกึ่งใส่ผัก เขาเรียกผักอะไรเนี่ย มันจะเป็นผักสลัดนะครับ มาหนึ่งต้น ต้มรวมกับมันมีกึ่งไปเลย เราก็จะนั่งกินกันบนที่พักนี้เลยนะครับ โอ้ยเสาร่วง เดี๋ยวกินเสร็จก็ไปซ่อมนะครับเพราะว่าน้ำหนักก็ไม่หนักเท่าไหร่ นี่เลย โหควันขโมงเลยนะครับเนี่ย ต้องกินบางๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวลวกปาก อืม อืมผักสลัดนุ่มมาก ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ ยังอยู่นะครับแต่ว่าใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วอีกสักครู่น่าจะลับขอบฟ้าแล้วก็เดี๋ยวถ้าลับขอบฟ้าเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนบรรยากาศตอนที่ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเสร็จให้ดูนะครับว่าบรรยากาศจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างพวกแสงสีอะไรพวกนั้นนะครับ ตอนนี้ยังมีแสงแดดส่องมาฝั่งนี้อยู่ ทางด้านหลังผมเนี่ยเป็นทิศตะวันออกนะครับส่วนทางด้านที่ผมมองไปอยู่ตอนตอนนี้ก็คือเป็นทิศตะวันตกนะครับ ตอนนี้นกพระดกก็เริ่มร้องแล้วจากฝั่งนู้นเลยเขาฝากฝั่งนู้น ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นกพระดกก็ร้องเสียงดังมาจากฟากนู้นตั้งแต่เมื่อกี้นู่นละ ก็กองไฟนะครับผมก็ไม่ก่อเพิ่มแล้วเพราะว่าลมมันแรงนะครับก็เลยไม่ก่อแล้วคืนนี้ก็นอนในเปลแบบนี้แหละ เอาผ้าห่มหรือว่าถุงนอนมาด้วยนะครับนี้ ไฟก็น่าจะดับละเพราะว่า กลัวลมแรงแล้วก็จะ ไป พัดไอ้พวก สะเก็ดไฟนะครับ เดี๋ยวเข้าป่านี่โอ้โหหมดเขาเลยก็เลยต้อง ก่อแค่ทำอาหารพอนะครับ ก็จะพักผ่อนบนเปลนี้ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้นกอะไรก็ ร้องเข้านอนกันแล้วนะครับ ตอนนี้ลมเริ่มสงบแล้ว เป็นธรรมดานะครับกลางคืนลมจะสงบแต่ว่ากลางวันนี้ลมจะแรง เหมือนเมื่อกี้ที่ผมมาถึงเลย ก็จะมาเป็นละลอกละลอกนะครับลม ตอนนี้ก็มืดสนิทแล้วนะครับแต่นกบางชนิดก็ยังไม่นอนเลย ก็ ผมก็ขอตัวนอนหลับพักผ่อนกันแล้วกันแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าๆนะครับเพราะว่ามาคนเดียวด้วย ตอนนี้ป่านี้เงียบมากไม่กล้าลงไปไหนนะครับ นี่เลยเป็นพวกไม้ไผ่ทั้งนั้น ก็จะจะลองเปิดให้สว่างกว่าเดิมนะครับนี่ นี่เลย ลมนิ่งมากนะครับตอนนี้ ใบไม้แม้แต่จะไม่ขยับเลย แต่บนเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเสียงลมอยู่ด้วยนะครับผม โอเคนะครับก็เดี๋ยวขอตัวนอนหลับพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าๆนะครับ โอ้ ตอนนี้สว่างแล้วนะครับ นกต่างๆนานาชนิดก็ตื่นกันหมดละ แต่วันนี้รู้สึกว่าท้องฟ้ามัวๆยังไงไม่รู้นะครับน่าจะไม่มีแสงแดดเลย เราดูสายๆว่าแสงแดดจะออกหรือเปล่านะครับ เช้านี้ลมก็เริ่มมาอีกแล้ว ดูเช้านี้ซิว่าอาหารที่ผมเตรียมมาเมื่อวานเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็นี่เลยเป็นขนมปังแล้วก็ มีโอวัลตินด้วยซองหนึ่ง ก็เช้านี้ผมจะไม่ก่อไฟแล้วนะครับผมจะ ผสมน้ำเย็นเลยแล้วกันโอวัลตินนี้ เขย่าเขย่ากินกับขนมปังตอนเช้านี่เองนะครับเพราะว่า น้ำผมจะหมดละ โอ้น้ำผมไปไหนละ อ๋ออยู่นี่นะครับ คืนตื่นมาดื่มอึบหนึ่งนี่เหลือแค่ นิดหน่อยตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวจะ ผสมโอวัลตินลงไปแล้วก็เขย่าเขย่ากินกับขนมปัง เพราะถ้าก่อไฟเนี่ยเดี๋ยวไม่มีน้ำดับนะครับน้ำผมหมดละ ก็ทำการ เช็คนะครับเขย่า นี่เลยออกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกินกันข้างล่างดีกว่านะครับเพราะว่า ข้างบนนี้กินจน เบื่อละ ข้างล่างบ้างจะได้รู้สึกอีกฟิลหนึ่งนะครับฟังเสียงนกร้องตอนเช้า โอ้ว่าก็ว่ายังไม่ไป เยี่ยวเลยเดี๋ยวไปเยี่ยวกันนะครับ โอ้อากาศเช้านี้ สดชื่นสุดยอดมากก็มี ลมเริ่มมาแล้วนะครับเหมือนที่เมื่อกี้ผมตื่นแล้วผมบอก แต่ตรงนี้เนี่ยยังไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่แต่ข้างบนยอดเขาเนี่ย ลมเริ่มมาอีกแล้ว ก็เดี๋ยวกินอาหารเช้าไปก่อนนะครับขนมปังกับโอวัลตินนี่แหละ โอวัลตินเย็นๆนะครับ เพราะว่าไม่มีการต้มน้ำร้อนละ ไม่มีน้ำดับไฟด้วย กลัวมันจะลามป่านะครับไฟ เมื่อวานก็ก่อมาหน่อยเดียวทำอาหารกิน โอ้เช้าๆแบบนี้ผึ้งก็มาหาผมละ ไม่ค่อย นั่นนะครับ มันไม่ค่อย มาตอมหาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม เพิ่งตื่นก็ผมก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ไว้ผมยาว เดี๋ยวกลับบ้านก่อนก็ไปตัดนะครับทั้งหนวดทั้งผม ช่วงนี้ส่งโจรมาหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านก่อนค่อยไปตัดให้สั้นๆนะครับ ก็ดูจากสถานการณ์เช้านี้นะครับ แดดน่าจะไม่ออก ตอนนี้ก็สายมากแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บข้าวของแล้วนะครับผม ข้าวของผมก็มีไม่เยอะมีแค่ เปลกับถุงนอนนะครับรอบนี้ ทุกครั้งนี่เอาเปลเอ้ยไม่ใช่เอาถุงนอนกับ ผ้าห่มมาแต่รอบนี้ เอาแต่เปลแล้วก็ ถุงนอน ก่อนนอนสบายๆชิวๆนะครับค่ำคืนที่ผ่านมา โอ้แต่ว่าจะแก่ยังไงแล้วเนี่ยเริ่มแน่นแล้ว ก็โอเคนะครับตอนนี้ก็สายมากแล้วยังไงพระอาทิตย์ก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับวันนี้น่าจะขึ้นตอน ใกล้ๆเที่ยงนู่นแหละ ก็เดี๋ยวผมจะเตรียมตัวออกเดินทางจากป่านี้กันแล้วนะครับเพราะว่า รอบนี้เนี่ยมากินเออไม่ใช่มากินมานอนเอาบรรยากาศอย่างเดียวนะครับ ก็ที่พักก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งนานแล้วนะครับมากันสองรอบรอบนี้ผมก็มาคนเดียวเป็นรอบที่สามแล้วนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไม่รู้ว่า คลิปหน้าเนี่ยผมจะไปต่อที่ไหนหรือว่า จะไปทำอะไรกันที่ไหนต่อนะครับหรือว่าจะไปกับวรวิทย์อะไรแบบนี้นะครับก็คอยติดตามกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผม JomYoot ก็ต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนต้องเดินขึ้นเขาไป บนนู้นนะครับถ้าเดินขึ้นไปถึงข้างบนถ้าแดดออกเนี่ยผมจะถ่าย พระอาทิตย์ให้ดูแต่ถ้า ไม่ออกก็คือผมไม่ถ่ายแล้วนะครับ โอ้ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ